สวัสดีน้องแบ๊วทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนนะคะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านค่ะเหมือนเดิมก่อนรับฟังข้อมูลมวยทีเด็ดเจ็ดสีนะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยกสองสี่หรือพักยกยี่สิบสี่จบครบเครื่องเรื่องมวยมีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเรื่องการเงินมั่นคงจริงใจน้องแบ๊วการันตีฝากถอนโอนไวต้องพักยกสองสี่ผู้สนับสนุนรายการมากว่าสามปีจด ไอ ดีไลน์ติดกระเป๋าไว้หรือแอดมานะคะไว้เป็นทางเลือกใหม่ของคนมวย แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งพักยกยี่สิบสี่พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้จบครบเครื่องมวยขอบคุณค่ะก็มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีและเรทมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดนะคะก็วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี เวลาเดิมทุกวันอาทิตย์นะคะคู่ที่หนึ่งทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์พิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เรทเปิดไปที่ทัพหลวง สิบเอ็ดต่อแปด ค่ะและคู่สองก้องโนวาหรือก้องภพบางแสนไฟขับเจอกับเพชรก้องฟ้าวอลเทคโนหลวงปู่สวงนะพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคะเรทเปิดไปที่ก้องโนวามุมแดงเป็นต่อสิบเก้าและคู่สามรองคู่เอกหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเจอกับเพชรฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะคะพิกัดชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เรทเปิดไปที่ราคาต่อรองมุมแดงราคาเสมอและคู่สี่คู่เอกเจ็ดสีวันชัยน้อยพานทองยิมเจอกับเพชรสยามน้ำดื่มที ทู เอ วอเตอร์อุบลนะพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคะก็เรทเปิดไปที่วันชัยน้อย ต่อสามสองค่ะ รักหนูเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆกดกระดิ่งติดตามไว้เลยค่ะ ก็สำหรับมวยคู่หนึ่งนะคะเรทเปิดล่าสุดนะไปที่ทัพหลวงเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด ค่ะก็ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเจอกับเพชร เจอกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์นะพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคู่นี้เคยเจอกันมาในพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะวันนี้เพิ่มเวทมาชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เป็นเวทเก่งของเจ้าทัพหลวง ก็มาดูนะความพร้อมนะหนูก็วัดจากจำนวนวันที่ได้พักผ่อนโดยต้องไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปนะรวมถึงวันในการฝึกซ้อมนะคะและความถี่ในการขึ้นชกของนักมวยนะแดงดูดีกว่านะคะก็ห่างเวทีไปกว่าสามเดือนเก้าวันนะส่วนน้ำเงินดูเป็นรองสี่เดือนสิบวันแต่ก็ห่างเวทีไปทั้งคู่นะคะส่วนความสดนะวัดจากช่วงการชก อายุ ของนักมวยรวมถึงความถี่ในการขึ้นชกชนะของนักมวยนะคะมองว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะสิบเก้าปีความถี่ในการขึ้นชกนะแดงเก่ากว่านิดนิดละเจ็ดสิบครั้งส่วนน้ำเงินสี่สิบครั้งนะแต่ไม่นับภูทรนะคะฟอร์มการแพ้ชนะนะแดงสดกว่านะน้ำเงินช่วงหลังๆสามไฟล์ล่าสุดแพ้รวดนะคะและหนูมองว่าดวงน้องนะมุมน้ำเงินน่าจะไม่ค่อยถูกกับเวทีเจ็ดสีนะเท่าที่หนูติดตามน้องมานะคะน้องแพ้ก็แพ้แบบไม่น่าเกลียดนะคะแพ้แบบไม่น่าเกลียดแพ้แบบปลายๆนะคะบางทีแพ้สีเสื้อละเสือส่วนช่วงการชกนะวัดจากความสูงช่วงอกรูปร่างความหนาบางมองว่าได้คนละอย่างนะคะ ก็เจ้าทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรได้หนาได้ตันนะคะได้เตี้ยความหนาของหน้าอกหนากว่านะคะเตี้ยกว่าสองเซนนะส่วนพรนำโชคได้สูงได้ยาวเพียวหุ่นดีนะคะก็สูงกว่าแค่สองเซนก็มองว่า พอๆกันนะร้อยหกสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบเซนนะคนนึงเป็นมวยชุมแพขอนแก่นนะอีกคนนึงก็เป็นมวยใต้นะ ซ้อมที่สอภูมิพัฒน์นะคะอีกคนนึงซ้อมที่มวยคนจัดค่ะทีนี้มาฟังมุมมองของหนู ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะก็วันนี้ก็มาแบบรวบรัดเลยนะมาแบบไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะสำหรับมุมมองหนูคู่หนึ่งนะคะเคยเจอกันมาแล้วนะคะไฟนี้นะหนูเคยวิจารณ์มวยให้เจ้าพรนำโชคนะ ยกหนึ่งสองสามที่ผ่านมาเท่าที่จำได้นะจำได้ดีนะสู้ได้ดีนะสู้เข่าได้ดีนะคะเลยมองว่าจุดอ่อนของเจ้า ทัพหลวงนะพอโดนเข่านะสู้เข่าแล้วดูอ่อนลงดูไม่ดุอ่ะเข้าใจไหมดูไม่ค่อยดุ หนูก็เลยมองว่า ในเกมอ่ะอ่ะเอามุมมองหนูก่อนหนูยังไม่สรุปนะคะในเกมนะคะถ้าสมมุติว่าพรนำโชคนะทีมงานเขาวางแผนมาดีเขาเอาวงในมาสู้ตลอดห้ายกแล้วความแข็งแรงอยู่ที่ความแข็งแรงแรงปะทะนะคะเพราะว่า เสียเปรียบเรื่องเวทการชกนะคะวันนี้เป็นเวทเก่งของเจ้าทัพหลวงใช่ไหมแต่ถ้าในเกมนะสู้วงในตลอดห้ายกนี้ไม่มีถอยนะแรงปะทะดังตับดังตับนะคะ ไม่เปิดโอกาสให้ ให้สู้วงนอกนะคะก็มีโอกาสพลิกสูง แต่ส่วนตัวนะมวยเคยแพ้มาวันนั้นนะที่เขาแพ้แพ้ยกสี่ยกห้าแรงปะทะไม่ถึงหมดแรงก่อน เพราะเป็นมวย แต่เขาก็มาชกช่องเจ็ดบ่อยนะเจ้าพรนำโชคนะหนูมองว่าน้องอาจจะดวงไม่ดีหรือเปล่านะหนูก็เลยย้อนฟอร์มเอาที่พรนำโชคสู้เวทีอื่นนะคะมาให้ดูนะวงในความแข็งแรงความบู๊สู้ดีหัวจิตหัวใจเขาดีนะคะ เห็นไหมถ้าล็อกคอตีเข่าเขาแข็งแกร่งแข็งแรงเขาเคยชกกับเพชรบางโทงนะคะหนูมองว่าไฟนี้เขาแพ้ราคานะคะออกใครก็ได้นะดูเขาเดินบูสู้ชนเห็นไหม การออกมาสับศอกแล้วนี่เป็นเป็นไฟสองปีที่แล้วหรือปีที่แล้วนะความแข็งแกร่งเขายังไม่เท่าไหร่ ประมาทไม่ได้นะคู่นี้นะคะเขาเคยเจอกันมาอยู่ที่ทีมงานนะว่าจะวางแผนมาแบบไหนแล้วไฟล่าสุดปัจจุบันที่เขาสู้กับป่าพิภพนะคะความแข็งแรงเขาก็ก็ดุดันนะหนูมองว่านั่นไฟนี้ก็เหมือนจะแพ้ราคาออกถ้าสมมุติว่าเขาไม่เอาป่าพิภพเขาจะชูส่วนให้เจ้าพรนำโชคก็ได้นะเพราะก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะคะหนูก็เอามุมมองมาให้ดูเท่านี้นะคะทีนี้ฟังต่อค่ะ แต่คู่นี้ไม่ใช่ว่าพลิกไม่ได้นะอย่างที่หนูบอกนะคะ ส่วนตัวนะส่วนตัวหนูนะฟังนะหนูก็ชอบไปที่เจ้าทัพหลวงแหละเพราะเขาเป็นมวยครบเครื่องนอกได้ในดีนะเดี๋ยวนี้หมัดหนักศอกแรงนะคะอันตรายรอบตัวนะคะแต่วงในคือจุดอ่อนของเขานิดๆนะ หนูมองว่าท้องเขาไม่ดีไงก็ดูในเกมนะคะมวยรองแน่นอนพรนำโชคเป็นมวยรองแน่นอนเพราะเคยแพ้มาใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเจ้าพรนำโชคพกความแข็งแรงมาตลอดห้ายกแรงปะทะนะเบียดเสียดสูสีกันนะไม่ไปปะทะวงนอกบ่อยๆสู้วงในบ่อยๆนะคะให้รีบแต่งตัวบังทุนไว้นะคู่นี้นะแต่ส่วนตัวชอบไปที่เจ้าทัพหลวงนะเคยชนะกันมานะกระดูกแข็งโป๊กกว่านะแล้วหลังๆมาฟอร์มโชว์ไว้ได้ดีนะมีหมัดหนักศอกแรงเท่าที่ไฟล่าสุดที่เขาชนะเจ้าดาวสยามมาได้นะดาวสยามเตะเข้าลำตัวเขาเขาไม่บังเลยนะตอนแรกหนูคิดว่าอันตรายมากๆแต่เขาทนได้แสดงว่าสมองมวยทีมงานเขาวางแผนมาดีนะคะแต่ก็เป็นความเขาเรียกความประมาทของเจ้าดาวสยามด้วยก็เลยกินง่ายวันนั้นแต่วันนี้เคยเจอกันมานะทางใครก็ทางมันนะคะอยู่ที่ทีมงานนะจะวางแผนมาแบบไหนหนูก็มีมุมมองให้เท่านี้นะคะถ้าพรนำโชคมวยรองนะคะเอาวงในเข้ามาสู้ห้ายกเลยนะแล้วความแข็งแรงทนทานนะคะไม่ยุบไม่ช้าไม่ช็อตโอกาสพลิกสูงเพราะว่าวงในนะดูเจ้าแดงดูเป็นรองนะแต่ถ้าวงนอกนะจะถ้าเจ้าทัพหลวงแล้วล่อมาตีวงนอกได้นะปะทะกันทีต่อทีทีต่อทีแพ้กระดูกมวยแพ้ความเก๋าแพ้ความครบเครื่องแพ้ความเชิงมวยแน่นอนค่ะคู่นี้ชอบไปที่ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรมวยชุมแพบ้านหนูค่ะฟันธงยังไม่เอาจริงนะคะก็ต้องรอดูน้ำหนักหลังชั่งวันอาทิตย์อีกทีฟันธงค่ะคู่สองนะคะก้องโนวาหรือก้องภพบางแสนไฟขับเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะคะคู่นี้เจ้าก้องโนวาก็คือก้องภพเดิมนะคะก็แชมป์ปูนเสือปีที่แล้วนะคะก็ช่วงหายไปนานนะพอได้แชมป์แล้วก็หายไปกว่าหกเดือนแล้วก็กลับมาชกก็ลุ่มๆดอนๆนะหลังๆมาสองไฟเขาก็เริ่มสดขึ้นมาแล้วนะวันนี้มาเจอกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะคะหนูก็มองว่าเพชรก้องฟ้าน่าจะมาก่อนนะเราน่าจะรู้จักเขาก่อนนะที่เขาชกกับเจ้าสุดหล่อนะในมุมมองหนูคู่นี้นะเป็นมวยเข่าทั้งคู่นะเข่ากับเข่านะส่วนเจ้าก้องโนวาหรือก้องภพนะให้หนูเรียกก้องภพนะหนูติดคำนี้นะก้องภพเขาเป็นมวยเข่ามวยขวานะครบเครื่องการแรกก็สวนแล้วเจอกับเพชรก้องฟ้ามวยเข่ามีศอกสวนอันตรายนะหนูมองว่าเจ้าก้องโนวาเนี่ยเขาทนเข่าดีที่เขาได้แชมป์เพราะความทนเข่าของเขานะเพราะเขาเป็นมวยเข่าจำไฟที่เขาสู้กับเจ้ายิ้มสยามได้ไหมที่กระทุ้งไปกระทุ้งกันมากระทุ้งกันไปกระทุ้งกันมาตอนนั้นนะเจ้ายิ้มสยามสวมชื่อมามามาแข่งนะแข่งมวยรอบนะคะก็เดี๋ยวหนูจะลงคลิปให้ดูนะคะใน Facebook แล้วกันหนูกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะหนูมองว่าเขากระทุ้งกันไปกระทุ้งกันมาแล้วความแข็งแรงทนทานดูจากเบอร์มวยการผ่านมวยของก้องภพวันนั้นนะยังไม่แข็งเท่าวันนี้เขาทนได้นะแล้ววันนี้มาเจอมวยเข่าอย่างเพชรก้องฟ้ามีศอกสวนอันตรายนะหนูมองว่าหัวจิตหัวใจเขาดีนะเจ้าก้องโนวาถ้าต้นๆไม่หล่นไม่ร่วงนะปลายๆมาน่าจะทนเข่าคนศอกกินกันเบียดเบียดไปปลายๆนะคู่นี้นะคะหนูชอบไปที่ก้องโนวานะคะหรือเจ้าก้องภพนะทีนี้มาดูความพร้อมของนักมวยก่อนแล้วค่อยเชื่อหนู ก็สไตล์การชกของมวยคู่นี้นะ คนนึงเป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพอีกคนนึงเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือหนูมองว่าเขาเป็นมวยเข่าอ่ะ เจ้า เพชรก้องฟ้ามองยังไงก็มองว่าเขาเป็นมวยเข่านะคะ เข่ากับเข่าเจอกันนะคะ แล้วเจ้าก้องภพมีดีที่ความเป็นมวยเข่าทนทานนะ หนูมองว่าสู้กันได้นะคู่นี้นะ ความพร้อมนะก็วัดจาก จำนวนวันที่ได้พักได้ซ้อมห่างเวทีมุมแดงดูดีกว่านะ อยู่ที่ ยี่สิบ วันนะ กว่าจะถึงวันอาทิตย์ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า วันได้นะคะ ก็อันนี้มันเป็นประวัติทาง Google นะคะก็ส่วนน้ำเงินนะอยู่ที่หนึ่งเดือนยี่สิบสี่วันนะ ความสดนะคะ พอๆกันนะเจ้าก้องภพเป็นพี่นะ แต่ถ้ารู้ว่าก้องภพเป็นน้องนะ ยี่สิบ ปีนะ เจอกับมวยรุ่นน้อง สิบแปด ปี ส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากันสองเซนก้องภพสูงกว่าสองเซนนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะคะ เป็นมวยหล่มสักเพชรบูรณ์เจอกับศรีสะเกษนะ การผ่านมวย มากน้อยกว่ากันแค่สองครั้งนะ เจ้าก้องภพดีกว่านิดหน่อย สี่สิบ ครั้งกับ สามสิบแปด ครั้ง แต่หนูมองว่าหนูได้ยินชื่อเพชรก้องฟ้ามาก่อนเจ้าก้องภพนะ เพราะเขาสู้กับเจ้าสุดหล่อนะ เขาเคยแพ้ชนะกันมานะคะ เคยชนะเจ้าสุดหล่อมาได้ แสดงว่าเขามีวินาทีทองของเขานะคะ ก็วันนี้ชกในเวทเก่งของ ทั้งคู่นะคะ แต่หนูมองว่าว่าน่าจะเป็นเวทเก่งของเจ้ามุมน้ำเงินนะ เขาชกอันนี้มานานแล้วนะ แต่ก้องภพตอนที่เขาขึ้นชั้นมา หนึ่งร้อยสิบแปด ใช่ไหม แล้วเขาก็มาชก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เขาแพ้รวดนะ วันนี้เขามาชกพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์แล้วเขาเริ่มเริ่มชนะมาเมื่อตอนไฟต์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์หนูก็เลยมองว่ามวยคู่นี้น่าจะสู้กันได้คู่นี้หนูก็เลยชอบไปที่ก้องภพเชียร์ไปที่ก้องภพค่ะ วันนี้น่าจะมาเกิดฟันธง มาพูดถึงคู่สามรองคู่เอกนะหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยเจอกับเพชรดิษพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัดชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะเลทเปิดไปที่มุมแดงราคาเสมอนะคะ พิกัดชกนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์หนูมองว่าเป็นเวทเก่งของมุมแดงนะคะเจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะทีนี้ มาดูความพร้อมของนักมวยคู่นี้กันนะ ความพร้อมนะ มุมแดงดูดีกว่านิดหน่อยนะ คือวัดจากจำนวนวันที่ได้พักผ่อนโดยต้องไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปรวมถึงจำนวนวันในการฝึกซ้อมและความถี่ในการขึ้นชกของนักมวยนะคะก็หยกคีรีดูดีกว่าอยู่ที่สองเดือนเจ็ดวันแต่ไม่ไกลกันนะส่วนน้ำเงินนะคะอยู่ที่สองเดือนสิบสามวัน ความสดนะ ก็วัดจากช่วงอายุของนักมวยรวมถึงความถี่ในการชกชนะของนักมวยนะ มองว่าน้ำเงินสดกว่านะคะน้ำเงินนะคะยี่สิบปีเจอมวยรุ่นพี่ห่างกันสี่ปีนะคะ ก็ความเป็นมวยกระดูก มวยนะคะ ก็มองว่าพอๆกันนะ แต่เจ้า คนนึงน่าจะได้บูบุญนะ อีกคนนึงน่าจะได้เหลี่ยมได้ทรงนะคะ ก็ช่วงการชกนะคะ น้ำเงินดูดีกว่านะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรสูงกว่ากันหกเซนสูงกว่ากันหกเซนนะคะก็มุมแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าห่างกันหกเซนนะ ก็มองว่า ห่างกันอยู่นะ แต่ว่าเจ้าหยกคีรีเขาสูงเขาเขาเตี้ยตันนะเขาเตี้ยตันมองไปทางอ้วนด้วยซ้ำนะคะดูหนาตันดูแข็งแรงนะ ส่วนเจ้า มุมน้ำเงินนะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดดูผอมเพรียวหุ่นดีนะคะ เชิงมวยสวยนะคะ ก็ ประสบการณ์นะเท่ากันนะหนึ่งร้อยครั้งแต่หนูมองว่ากระดูกแข็งโป๊กอยู่ที่เจ้าหยกคีรีนะคะเวลาเขาดูโดนเจ้าวันชัยน้อยตบแปะตบแปะแล้วเตะเขาทนได้นะคะก็วันนี้เวทเขาเป็นเวทเก่งของเจ้าหยกคีรีนะการที่แบบเสียเปรียบน้ำหนักนะคะแดงสูงปี๊ดเลยนะคะ ก็มองว่าคู่นี้หนูเปลี่ยนใจแล้วคู่นี้จะกินกันที่ความแข็งแรงทนทานของนักมวยนะคะก็นักมวยหนุ่มนะมากับความสวยแผลขาอ่อนเนี่ยแผลขาอ่อนนะเคยหักปากกาเซียนเจ้าทับทิมทองเคยเจอหนูหักปากกาเซียนมาแล้วนะคะคู่นี้หนูก็เลยอ่านไปว่า คู่นี้จะกินกันไปปลายๆนะจะกินกันที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงของนักมวยนะคะมองว่าความสดความหนุ่มนะหนึ่งสองสามสดแน่นอนบูบุญสู้ได้ดีนะคะต้นๆนะก็สังเกตว่าเจ้าหยกคีรีนะคะเขาจะหลงเหลี่ยมหลงทรงไหมถ้าไม่หลงเหลี่ยมหลงทรงก็เล่นยาวไปเลยนะวัดดวงไปเลยนะคะหนูมองว่าจะกินกันไปปลายๆนะคะ หนูเล่นแผลขาอ่อนนะคะแผลนักมวยมีมวยสวยส่วนใหญ่นะคะนักมวยหล่อๆหนูสังเกตหลายคนนะแชมป์หลายๆคนนะที่แบบได้แชมป์ไปแล้วนะพอได้แชมป์ปุ๊บจะมีสาวสวยมาตอมหน้ามาแบบมีฟงมีแฟนหน่อยฟอร์มจะ drop ลงทันทีนะคะอันนี้เดาเอาตามความชอบหนูถ้าไม่ชอบก็สวนได้คู่นี้ชอบไปที่มุมแดงค่ะชกในเวทเก่งของเจ้าหยกคีรีร้อยสิบเก้าปอนด์นะบูบุญบูบุญนะคะแล้วต้นๆนะมวยสดหนึ่งสองสามเขาต้องทำได้ดีอยู่แล้วนะสมมุติว่า ยกสี่เข้ามาเผื่อหมดเผื่อยุบเผื่อช้าลงแล้วเป็นยกเก่งของเจ้าหยกคีรีคู่นี้ชอบไปที่มุมแดงค่ะฟันธง คู่สี่นะคะวันชัยน้อยพานทองยิมเจอกับเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water อุบลพิกัดชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคู่เอกนะเลทเปิดไปที่วันชัยน้อยเป็นต่อ สามสอง ไม่แน่ใจว่าเลทจะไหลไปอีกหรือเปล่านะเพราะหนูได้เลทนี้มาเมื่อคืนวันศุกร์ค่ะ ก็หนูก็จะมาพูดถึงมุมมองหนูก่อนคู่นี้นะก็เป็นมวยสร้างทั้งคู่นะมวยสร้างของช่องเจ็ดสีนะคะก็คนนึงเป็นรุ่นพี่คนนึงเป็นรุ่นน้องนะคนนึงฟอร์ม drop ไปแล้วจนกลับมาสด ชนะสองครั้งรวดชนะดาวดังของศึกจิตเมืองนนท์มาของเจ้าอะไรนะเจ้าสองพยัคฆ์มาแล้วก็ ชนะฉลามเคยชนะฉลามดำส่วนเจ้าวันชัยน้อยเคยแพ้ฉลามดำมาไฟที่เขาชิงแชมป์นี่เขาเพิ่งจะตกใจนะวันชัยน้อยหนูมองว่าเขาเป็นยอดมวยคนหนึ่งนะคะที่ดังมาตั้งแต่เด็กนะอันนี้มันต้องใช้การคาดเดานะคะเพราะว่ามวยคู่นี้เป็นมวยเก่งทั้งคู่เป็นมวยสร้างทั้งคู่เราจะใช้เขาเรียกว่า จะใช้ข้อมูลมวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะมันต้องมองลึกๆส่วนตัวหนูมองในมุมมองหนูถ้า ถ้าไม่ชอบตามใจหนูก็สวนได้หนูมองว่าวันชัยน้อยกับเพชรสยามเขามีความแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหม มีลูกพยายามวันชัยน้อยเขาจะมีลูกเขาเรียกว่าลูกอะไรนะ ลูกเป็นดาวดังของเขาอะเขาเคยเป็นดารานักร้องนะเขาเคยเป็นหลายๆอย่างแล้วเขาทำมันได้ดีทุกอย่างแล้วไฟที่เขาแพ้ขุนศึกน้อยหรือขุนศึกเล็กอะ เหมือนเขาตกใจมวยที่เก่งๆอ่ะเขาไม่เคยแพ้มาใช่ไหมเขาเขากลับมาหายไปนานจากไปชกเป็นนักร้องกลับมาแล้วเขาก็ชนะที่ช่องเจ็ดรวดเขาไม่เคยพ่ายพอเขาไปพ่ายที่วันชัยน้อยแล้วด้วยกระแสตีกลับหรือกระแสแบบคอมเมนต์อะคอมเมนต์โซเชียลอะหนูเชื่อหนูมั่นใจว่าทุกคนคิดเหมือนกันพอไปอ่านแล้วกำลังใจมันจะหดมันจะท้อแท้เขาไม่เคยแพ้แล้วเขาเป็นมวยที่มีพร้อมทุกอย่างทั้งครอบครัวทั้งชื่อเสียงเงินทองเขามีหมดนะเจ้าวันชัยน้อยนะ แล้วทีนี้เขาก็เลยพ่ายไปสองไฟต์กำลังใจเขาหมดทีเนี้ยไฟต์เนี้ยไฟต์ที่สามเขาคงไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อนะเขาคงเอาจริงนะไฟต์นี้แล้วอย่างเขามีอาวุธที่หมัดหนักแรงมากๆและลูกเตะเขานะคะเตะลูกเตะทอร์นาโดของเขานั้นหนักที่สุดในโลกหนูมองว่าโคตรหนักนะคะคู่นี้มีโอกาสเอาถึงน็อกนะอยู่ที่ว่าต้นๆนะมองว่า เพชรสยามจะใช้ ไอ คิว มวยในการหลบหลีกได้ไหมแต่หนูมองว่าหลบหลีกได้แน่นอนแต่ว่าจะทนได้หรือเปล่าเพราะว่ามันหนักมากๆนะคะเจ้าเพชรสยามเขายังเป็นหนุ่มน้อยอยู่นะคู่นี้หนูมองว่าหนูชอบไปที่วันชัยน้อยและเป็นครั้งแรกที่หนูหนูสวนเพชรสยามนะทีนี้มาฟังข้อมูลมวยค่ะ มวยคู่นี้นะคนหนึ่งนะเป็นมวยฝีมือคล่องครบเครื่องมุมแดงนะคะเหลี่ยมดีขวางหน้าแทงแรงดีหมัดหนักศอกแรงเหลี่ยมเชิงดีอันตรายทุกลูกนะคะก็แล้วเจออีกเจอกับมวยรุ่นน้องมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นศอกอันตรายปลายแข็งแกร่ง ไอ คิว มวยดีทั้งคู่แต่หนูมองว่า เจ้าเพชรสยามน่าจะ ไอ คิว มวยดีกว่าผิวกว่านะคะความเป็นมวยชกมวยสวยกว่านะ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าน้องเป็นเป็นดาเป็นเป็นยอดมวยเชิงมวยเขาว่ายอดมวยอยู่แล้วในอยู่ในตัวของเขานะแต่ไฟต์นี้นะเขาเจอของหนักนะคะ หนูก็เปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวดูน้ำหนักก่อนแล้วค่อยพูดถึงข้อมูลมวยหนูแล้วกันหนูเริ่มจะนอกเรื่องแล้วนะคะวันนี้นะชกในเวทเก่งของเพชรสยามนะ มุมน้ำเงินได้เปรียบเรื่องน้ำหนักนะคะ ก็เจ้า วันชัยน้อยเพิ่มเวทมาชกจากร้อยปกติเขาชกร้อยสิบแปดไม่เกินร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะเขามาชกร้อยยี่สิบสองปอนด์วันนี้มองว่าน้ำเงินได้เปรียบนะประสบการณ์นะแดงกระดูกแข็งโป๊กกว่านะคะ ช่วงการชกนะพอๆกันนะคะเจ้าวันชัยน้อยเตี้ยกว่าห้าเซนนะน้ำเงินสูงกว่าห้าเซนก็ความสดนะ ก็เป็นน้องหกปีนะเจ้า เพชรสยามนะคะ ส่วนวันชัยน้อยก็เป็นน้องเป็นพี่ห้าปีหกปีนะคะตอนที่เขาดังๆเขาดังมาแต่เด็กๆนะคะตั้งแต่สมัย นักมวยบูมบูมตอนนั้นยัง ตั้งแต่ที่เริ่มจะมี Facebook หรือเปล่านะเท่าที่จำได้ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะเขาได้เข็มขัดแชมป์จากเวทีราชดำเนินเวทีลุมพินีนะเขาดังมาจากนู่นเลยนะคะ ก่อนหายไปเป็นดาราดาวดังที่ช่วง ช่วง ช่วงที่เขาติดโควิดกันอะ ช่วงนั้นเขายิ่งเก่งนะคะแล้วเขาก็หายไปกลับมาเขาก็ยังโชว์ได้ดีนะหนูก็เลยมองว่า มวยคู่นี้มีความแตกต่างกันคนนึงอาวุธโคตรหนักส่วนอีกคนนึง ไอ คิว มวยผิวดีแต่ว่าเขายังอายุแค่สิบเก้าปีอ่ะความทนทานของเขามันยังไม่ยังไม่นิ่ง แต่เขาก็เจอหนักๆมาเขาไม่รู้ว่าไฟนี้เขาจะนิ่งหรือเปล่าเพราะว่าสองไฟที่เขาฉายไว้เขาทำได้ดีเขาเคยชนะฉลามดำมาได้สองไฟ ส่วนวันชัยน้อยเพิ่งจะแพ้ฉลามดำมาได้แพ้อะไร แพ้ลูกหลอยเตีย ลูกแข้งซ้ายหรือแข้งขวาของเจ้าฉลามดำคล้ายๆแข้งของเจ้า แข้งของเจ้าอะไรนะเจ้าเจ้าขุนศึกเล็กหรือขุนศึกน้อยอ่ะแต่เขาไม่หล่นไม่ร่วงไม่ถูกนับถูกน็อกนะแต่เจ้าเพชรสยามนะคะไปแพ้เจ้าขุนศึกเล็กเขาถูกเข้าก้านคอเขาน็อกเขานอนเลยนะหนูก็เลยมองว่า ถ้าจะแพ้ถ้าวันชัยน้อยจะแพ้ก็แพ้ไอคิวมวยแพ้ความพลิ้ว บังไม่เป็นแค่นั้นเองบังแข้งของเจ้า เพชรสยามไม่เป็นแข้งเพชรสยามถามว่าหนักไหมหนักไม่สู้วันชัยน้อยหรอกอยู่ที่ว่าวันชัยน้อยจะบังได้ไหมถ้าวันชัยน้อย ไม่บัง มันก็ต้องดูในเกมอ่ะหนูว่าเขาทนได้ขนาดเจ้าขุนศึกน้อยเตะหนักเตะแรงขนาดนั้นเขายังไม่หล่นไม่ร่วงเขายังเดินใส่เดินใส่เขาแพ้ความช้าความยุบแพ้ลูกอาวุธเฉยๆนะคะหนูก็เลยมองว่าคู่นี้นะ ถ้ามองในมุมความหนักแรงนะสมมุติว่าเพชรสยามไม่เคยเจอหนักๆแบบวันชัยน้อยอ่ะหมัดอาบะครับของเจ้าวันชัยน้อยหนึ่งละถ้าเขาเน้นดีๆเข้าลำตัวบ่อยๆดังตับดังตับอ่ะโอกาสจุกโอกาสนอนก็มีสูงจริงไหม แข้งของเขาถ้าเตะเข้าขาเนี่ยเตะเขาเน้นๆเตะบ่อยๆเตะเน้นๆบ่อยๆต้องดูในเกมด้วยว่า เพชรสยามเขาจะพิ้วรอดไหมถ้าดูแล้วห้ายกก็มันพิ้วมันจะพิ้วได้ถึงห้ายกไหมถ้าเขาออกแข้งเจ้าวันชัยน้อยนะคะบังแข้งเป็นไง หนูก็เลยมองว่าถ้าในเกมวันชัยน้อยนะเจอแข้งของเจ้าเพชรสยามไม่มีสะเทือนนะยังสามารถออกอาวุธได้นะบูบุ่นบูบุ่นนะคู่นี้หนูมองว่าเอาถึงน็อกนะคะ หมัดอาบะครับ เข้าลำตัวก็นอน ศอกสวนอันตรายถ้าโดนเน้นๆก็นอนเตะแล้วลูกเตะหนักที่สุดในโลกถ้าเตะเข้าไปเน้นๆที่ขาก็นอนค่ะสามจุดนะคะเป็นอาวุธหนักของวันชัยน้อยทั้งสามจุดเลยอยู่ที่เพชรสยามจะทนได้ไหมจะพิ้วได้ไหมถ้าพิ้วหลบได้ก็ให้เขากินไปค่ะคู่นี้ชอบมากๆชอบไปที่วันชัยน้อยค่ะเป็นครั้งแรกที่หนูสวนเพชรสยาม มวยมีแพ้ชนะกันได้นะไม่ชอบก็สวนเลยค่ะฟันธง ทีเด็ดเจ็ดสีคืนหมาหอนวันนี้นะชอบคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ทัพหลวงนะก็ชอบที่ลูกแข็งโป๊กนะคะลูกกระดูกมวยนะปลายๆน่าจะกินกันปลายๆนะต้องดูในเกมอย่างที่หนูบอกในคลิปนะคะสังเกตว่าความแข็งแรงของมุมน้ำเงินเป็นแบบไหนเขาเจอกันมาเขาอาจจะออกแบบ มาสู้แบบไหนก็ออกแบบเอาเองหนูพูดไว้ในคลิปแล้วค่ะและคู่สองชอบไปที่ก้องโนวาหรือเจ้าก้องภพนะมองว่าถ้ามาสู้เข่าทีต่อทีทีต่อทีนะเขาก็คว้าแชมป์ปูนเสือมาได้ก็เพราะการสู้เข่าของเขานะฝ่าฟันมาจาก เป็นตัวสำรองจนได้แชมป์นะคะ และคู่สามนะมองว่า ร้อยสิบเก้า ปอนด์เป็นเวทเก่งของหยกคีรีนะ คู่นี้แพ้กันที่ลูกความแข็งแรงนะ มวยหนุ่มมวยสดกว่าจะขาอ่อนยกสี่ยกห้าค่ะ และคู่สี่นะคะ ชอบไปที่วันชัยน้อยคู่นี้ ก็อย่างที่หนูบอกในคลิปเลยนะคะถ้าพูดมากแล้วมันเดี๋ยวมันยาวนะคะ คู่นี้หนูให้เป็นมวยเทวดาและเป็นครั้งแรกที่หนูสวนเจ้าเพชรสยามค่ะ ฟันธงก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ